ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกท่านเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ มาแล้วเด้อจ้าเด้อกับแนวทางรัฐบาลไทยประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2566 เด้อจ้าเด้อมาลงให้พ่อแม่พี่น้องไว้เห็นใต้คลิป คุณแม่อยากได้ตองวดเนาะจ้าเนาะ เอาซึ่งงวดที่ผ่านมานั่นเด้อจ้าเด้อเบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนเนาะจ้าเนาะ31 กรกฎาคมเนาะจ้าเนาะซึ่งงวดที่ผ่านมานั่น เลขเด่น 034578 กอดข้อกันมาทั้ง3โตเลยเด้อจ้าเด้อ15 คู่วินเข้าไปที่35เนาะจ้าเนาะเข้าไปที่35เด้อท่านผู้ชม สำหรับเลขชุดนี้ มาได้ทั้งบนและล่างเด้อจ้าเด้อคุณพ่อคุณแม่พี่ๆฟังดีๆเด้อจ้าเด้อ มาได้ทั้งบนและล่าง เอาส่วนหลายมาบนเด้อจ้าเด้อ แอดมินหน่อยเน้นให้ไปที่บนนะจ้าเนาะที่บน เน้นบนกันล่างไว้ แต่ว่ากลับนำเด้อท่านผู้ชม กลับด้วยนะคะรัฐบาลไทย ซึ่งงวดที่ผ่านมานั้นเขาใน15คู่ วินนะจ๊ะเนาะ หนูน้อยตัดออกมาผิดใจคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่หลายๆท่านท่านผู้ชม ให้เบิ่งคู่เต็มแล้วจ้ะเด้อเบิ่งคู่เต็มนำแล้วก็เบิ่งคู่ตัดนำ ว่าคู่ใดถึกใจเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าหนูน้อยตัดออกมาให้นั่นก็มีพลาดคือกันเด้อจ้ะเด้อมีพลาดคือกันเนาะจ้ะเนาะ เอาแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับคลิปนี้ฝากช่องก่อนเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำในเด้อจ้าเด้อท่านใดที่สนใจสินค้าทางร้านเนาะจ้าเนาะก็อย่าลืมโทรเข้ามาอุดหนุนได้เลยจะมีกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพและยาสีฟัน สมุนไพร ไลฟ์กรุ๊ปนะจ๊ะเนาะสำหรับ ยาสีฟันเป็นยาสีฟันสมุนไพร ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเด้อจ้ะเด้อปวดเหงือกปวดฟันเหงือกบวมปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆตื่นเช้ามา ปากปวดน้ำลายเหม็นลูกเล็กเด็กแดง ท่านใดที่ชอบทานลูกอมนะจ๊ะนะทานลูกอมปวดฟันบ่อยๆคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ ชอบทานชากาแฟหรือว่าดูดบุหรี่ ยาสีฟันสมุนไพรหลอดนี้นะคะ ช่วยลดกลิ่นปากดับกลิ่นปากได้ดีมากๆเลยนะคะ เพียงหลอดละ190 บาทเด้อจ้าเด้อสำหรับกาแฟเพื่อสุขภาพเด้อจ้าเด้อมื้อนี้แอดมินหน่อยมี ตัวใหม่มาแนะนำอีกตัวหนึ่งเนาะจ้าเนาะ สำหรับตัวนี้จะเป็น เขาใหญ่คอฟฟี่แต่ว่าเป็นแบรนด์เดียวกันเด้อจ้าเด้อเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์ไลฟ์กรุ๊ปเหมือนกันนะคะ สำหรับ2ตัวนี้จะเป็น เขาชะงุ้ม บรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยนะคะท่านใดที่มีปัญหาปวดแขนปวดขาปวดหลังปวดเอวเส้นเอ็นยึดมือชาเท้าชาเนาะจ้ะเนาะแอดมินหน่อยแนะนำตัวนี้เด้อจ้ะเด้อเขาชะงุ้มสกัดจากเถาวัลย์เปรียง3ชนิดนะคะเถาเอ็นอ่อนสกัด เถาเมื่อยสกัดและเถาวัลย์เปรียงสกัดเนาะจ้ะเนาะเอา บอกผิดบอกถูกขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชม บางครั้งกะลืมเนาะจ้ะเนาะ ส่วนตัวนี้นะคะจะช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณนะคะสกัดจากเห็ดหลินจือ ปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นนะคะ ช่วยบำรุงสายตา ผิวพรรณสว่างกระจ่างใสเด้อจ้าเด้อ ขายประจำทั้งร้านอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะอันนี้มีลูกค้าประจำแล้วเด้อท่านผู้ชมสำหรับ กาแฟ2ตัวนี้ก็จะมีตัวหนึ่งมาแนะนำเนาะจ้ะเนาะอันนี้สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเด้อจ้าเด้อคุณแม่หรือว่าพี่ๆท่านใดที่สนใจ แต่ว่าตัวนี้นะคะไม่มีกล่องเล็กนะคะไม่มีกล่องเล็กจะมีแต่ห่อใหญ่บรรจุ50ซอง ราคา900เด้อจ้าเด้อราคา900ส่งฟรี แบบโอนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า กาแฟตัวนี้ กินหน่อยบ่เห็นผลเด้อท่านผู้ชมต้องกินเยอะๆนะจ๊ะเนาะ50ซอง สตาร์ทครั้งแรกจะเห็นผลเลยเนาะจ้ะเนาะ เป็น กาแฟเขาใหญ่คอฟฟี่ แบรนด์เดียวกันนะคะผลิตภัณฑ์ไลฟ์กรุ๊ปเหมือนกัน เป็นกาแฟสำหรับผู้หญิงนะคะ อกฟูรูฟิตเด้อจ้าเด้อเนี่ยสำหรับกาแฟตัวนี้ อกฟูรูฟิตสำหรับท่านใดที่มีปัญหา ภายในเนาะจ้ะเนาะเกี่ยวกับภายในมดลูกหย่อนเนาะจ้ะเนาะ แอดมินหน่อยแนะนำกาแฟตัวนี้เด้อจ้ะเด้อ สำหรับท่านใดที่อยากจะลองทานก็ โทรเข้ามาสอบถามแอดมินเพิ่มเติมหลังไมค์ได้เด้อจ้าเด้อสำหรับเบอร์โทรสั่งของเนาะท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมลืมโฆษณาครีมท่านใดที่อยากจะหน้าขาวหน้าใสกับครีมตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ ก่อนนอน บำรุงผิวหน้าก่อนนอน รูขุมขนกระชับหน้าเด็กลง ท่านใดที่อยากหน้าเด็ก รูขุมขนกระชับกะครีมตัวนี้ล่ะท่านผู้ชมโทรเข้ามาสั่งได้เลยนะคะสำหรับเบอร์โทรสั่งของก็คือเบอร์ 0926325513 นะคะ เบอร์แอดมินหนูน้อยมีเบอร์เดียวนะคะสำหรับเบอร์สั่งของ 0926325513 นะคะโทรไปเบอร์อื่นบ่แม่นเบอร์แอดมินหนูน้อยเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยจะมีแค่เบอร์เดียวเท่านั้น 0926325513 นะคะ เอาท่านผู้ชมมารับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้ะเนาะแนวทางรัฐบาลไทยประจำงวด 16 สิงหาคม 2566 สำหรับ 6 ตัวนั่นท่านผู้ชมจับวินได้เลยเด้อจ้ะเด้อมา 3 ตัวบ่อยมากนะคะ มา 3 ตัวก็มาบ่อยคือกันเนาะจ้ะเนาะจับวินกันได้เลยคือจังแนวทางเลขฮานอยเด้อจ้ะเด้อเด่น 6 และ 7 นะคะ เอา15คู่วินหนูน้อยบ่อ่านเด้อจ้ะเด้อแอดมินหนูน้อยบ่ได้อ่านให้คุณแม่คุณพ่อพี่ๆแคปหน้าจอไว้แอดมินให้15คู่วินไปก่อนเนาะจ้ะเนาะยังบ่ทันได้ตัดออกให้เด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าหนูน้อยจะมาตัดเน้นให้เนาะจ้ะเนาะตัดเน้นให้เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันเนาะจ้ะเนาะเจอกันเอาสำหรับคลิปหน้านี่พอกันหนูน้อยจะตัดออกมาให้คือเก่าเนาะจ้ะเนาะอย่าลืมเนาะจ้ะเด้อชุดตัดนั่นแอดมินก็บางครั้งก็ตัดเข่าบางครั้งก็ตัดบ่เข่าเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าก็สิตัดให้คือเก่าเนาะจ้ะเนาะสิตัดให้เป็นแนวทางคือเก่าเด้อจ้ะเด้ออย่าลืมเด้อจ้ะเด้อเอาท่านผู้ชมทุกตัวเลขทุกแนวทางที่แอดมินหนูน้อยนำมาวางเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะก่อนจะตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุนค่ะพิจารณาดีๆว่ามันตรงกับเลขในใจเจ้าของบอเจ้าของมักบอเนาะจ้ะเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อจ้าเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ